ดลใจมาอยู่ในมือพี่ทอฝันนะคะ หมุนแล้วนะคะ ตรงตรงตรงแม่นแม่นแม่นเลยนะ โดนจิตโดนใจนะออกเลขอะไรนะคะเพชรก้าสองตัวตรงๆเลยนะหวยไทยรัฐบาลไทยนะคะเพชรก้า หนูรู้แล้วใช่ไหมออกเลขอะไรตรงๆเลยนะคะ สองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะเพชรก้าวันอาทิตย์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดที่สี่สิบห้าแล้วนะคะลูกนะเพชรก้าจ๋าสองตัวตรงๆนะคะ ไอสองห้า อ่าตีความว่าเลขอะไรด้วยเนาะ สองห้าอาจจะเป็นเจ็ดห้าก็ได้นะคะ ไอสองห้า นะเจ็ดสองมันออกไปแล้ว นะคะเนี่ยเหมือนเลขเจ็ดเลยนะเลขสองเนี่ย นะห้าเจ็ดเจ็ดห้าเพราะงวดที่สี่สิบห้างวดที่สี่สิบห้าเลขห้าอาจจะมาก็ได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่งมาผสมกันนะคะ อ่า นะคะว่าจะมาเลขอะไรงวดนี้นะคะ ได้ ไอ สองห้านะคะ ตีความว่าเป็นเลขอะไรได้บ้างคะสองห้าก็ห้าห้าก็ได้ห้าสองตัว นะคะตัว i ก็เป็นหนึ่งได้นะคะหนึ่งสองหนึ่งห้า เจ็ดสองเจ็ดห้าแต่เจ็ดสองมันออกไปแล้วงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วออกเจ็ดสองงวดนี้จะมาเจ็ดห้าหรือเปล่านะคะเจ็ดห้าตรงนี้เนาะหรือหกห้าหกห้าเก้าห้าก็ได้เพราะว่าตัว i เนี่ยเป็นหนึ่ง หนึ่งก็เป็นหนึ่งไทยหนึ่งไทยมันเขียนม้วนม้วนกลมๆม้วนม้วนกลมๆหนึ่งไทยก็จะเหมือนเลขหกเลขเก้าได้อีก นะคะก็วิ่งไปเลยค่ะหนึ่งห้าหกห้า เก้าห้าเจ็ดห้านะคะเก้าห้า นะคะหกห้า นะหกห้าห้าหกเก้าห้าห้าเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ด สองห้าไม่ค่อยออกหรอกสองห้านะคะหรือห้าห้าวิ่งห้าค่ะงวดนี้นะคะวิ่งห้าค่ะงวดที่สี่สิบห้าวิ่งห้าค่ะเดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่งเนาะเพชรก้าเนาะนี่ทุกคนรวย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 ด้วยนะคะ เพชรก้าจ๋าเดี๋ยวพี่จะหมุนลูกที่สองแล้วนะคะหวยไทยรัฐบาลไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะที่ออกทางทีวีนะคะลูกออกเลขอะไรเพชรก้าจ๋ามันอยู่ในมือพี่แบงค์หรือพี่ทอฝันนะคะเอาตรงๆแม่นๆเลยนะคะลูกตรงๆแม่นๆแม่นๆเลยนะสองตัวเลยนะเมื่อวานได้ ไอ สองห้าวันนี้ลูกที่สองแล้วนะได้ลูกอะไรคะลูกวันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์วันอาทิตย์ที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะงวดที่สี่สิบห้าที่น้องเพชรกล้าให้นะคะออกเลขอะไรคะลูกตรงๆแม่นๆเลยนะเดี๋ยวพี่จะหมุนลูกที่สองแล้วนะไม่ถูกไม่ได้นะคะน่าจะได้มีเงินทำเทวาลัยค่ะถึงตั้งล้านกว่าบาทนะคะลูกนะ น้องจะได้มีเงินถ้าอ่าหนูรวยนะอ่ะถ้าคนถูกหวยหนูก็จะรวยนะคะลูกนะมีเทวาลัยใหญ่โตมีของเล่นมีทองมากมายนะคะลูกนะให้พี่ทอฝันรวยๆนะไม่ต้องให้พี่เดนรวยทุกงวดก็ได้นะให้ลูกเพจรวยบ้างนะคะเพชรกล้าอยากพี่เดนถูกหวยคนเดียวนะคะลูกนะพี่ขอร้องหนู มาเร็วเร็วเร็วหมุนกันนะลูกที่สองแล้ว นะคะจะหมุนลูกที่สองแล้วนะคะเดี๋ยวขอล็อกกรงด้านล่างแป๊บหนึ่งนะกลัวกระเด็นนะคะโอเคแน่นหนาละนะ มาเพชรกล้ามามาหมุนกันเร็ว นะโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นด้วยนะสองตัวตรงๆเลยนะคะตรงๆเลยนะสองตัวตรงๆเมื่อวานได้ไอสองห้านะคะลูกออกเลขอะไรวันนี้หนูเพิ่มเติมมาอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายแล้วนะคะเพชรกล้ามานะงวดที่สี่สิบห้าหนูให้ตรงๆมันแม่นนะคะลูกให้โชคให้ลาภลูกลูกเพจทุกคนด้วยนะ หนูจะได้มีค่าขนมค่าของเล่นค่าสร้างเทวาลัยรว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 ยนะคะลูกนะ ออกเลขอะไรคะโดนจิตโดนใจนะตามที่หนูเห็นนะโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนตามที่หนูเห็นด้วยนะสองตัวตรงๆเลยนะ สองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะเพชรกล้าจ๋าออกเลขอะไรคะ สี่เก้า อ๋อก็ชอบอยู่นะสี่เก้านะคะ อ่ะโฟกัสหรือยัง เห็นไหมคะ เมื่อวานได้สองห้า อันนี้ได้สี่เก้านะคะ เออห้าเก้านะเมื่อวานก็ใบห้าเก้าไปแล้วนะ ห้าเก้าห้าหกก็ใบไปแล้ว สี่เก้า อืมก็เอา สองห้าเมื่อวานก็เป็นสองสี่เก้า ห้าสี่เก้าก็ได้นะเอามาปนกัน นะคะ เออ นะคะ แล้วแต่นะคะ ลูกที่สองนะคะ รวยรวยรวยนะดูดูคลิปให้จบนะคะเดี๋ยวสองลูกมาปนกันด้วยนะคะนะคะเดี๋ยวสองลูกมาอ่าจับคู่กันด้วยว่าสองลูกเนี่ยมันจะตีความเป็นเลขอะไรได้บ้างนะคะขอโชคดีรวยๆนะคะ เพชรกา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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะเดี๋ยวมาดูทอฝันวิเคราะห์สั้นๆกันเลยนะคะตรงนี้นะคะคือลูกปิงปองลูกที่หนึ่งคือเมื่อวานนี้ได้ ไอ สองห้า นะคะกับ จี สี่หก อ่ะ จี สี่เก้า หรือจะซื้อ สี่หกสี่เก้า ก็ได้นะคะเพราะว่าซื้อเก้าให้ซื้อหกด้วยนะคะนะคะถ้าเกิดนะคะตรงนี้นะคะ งวดที่สี่สิบห้านะคะงวดที่สี่สิบห้าระวังเลขงวดด้วยนะสี่ห้าห้าสี่ก็สวยนะสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพจพิกาเด็กเฉลิมโชควันที่เขียนคือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมคือวันนี้ที่ได้ได้ดูคลิปนะคะมีหลักฐานว่าเขียนวันไหนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะมีเลขสามตัวได้นะงวดนี้นะคะ ก็ปิงปองเป็นสองตัวนี้นะคะ ไอ สองห้า กับ จี สี่เก้า ก็เขียนตรงนี้นะคะ เลขที่เขียนจับคู่กันเอาเองนะคะก็มีสองห้ากับสี่เก้าก็จับคู่เป็นสองสี่ สี่เก้า สี่หก นะคะแล้วก็สี่ห้าก็แล้วแต่นะตรงนี้นะคะสี่เก้าถ้าเป็นสี่เก้าก็ซื้อสี่หกด้วยนะคะตรงนี้หกกับเก้านะคะเป็นเลขคล้ายกันสองกับห้าก็เป็นเลขคล้ายกันอยู่แล้วถ้าว่าเขียนอย่างนี้มันจะกลับกระจกคล้ายๆกันนะคะลองไปจับ หากชอบศูนย์ซื้อตรงนี้ นะคะหากชอบศูนย์ซื้อตรงนี้หากชอบหกชอบเก้าซื้อตรงนี้นะคะ นะคะถ้าหากชอบเลขเบิ้ลเบิ้ลก็ซื้อตรงนี้นะคะถ้ามาเบิ้ลนะคะก็สองสองห้าห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะสองสองห้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดมาจากไหนสองสองก็มาจากเนี่ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเพราะเป็นหวยออกวันอาทิตย์น่าจะมาเบิ้ลแล้ววันอาทิตย์เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดนะคะนะคะก็ตามนี้ที่เหลือดูเองนะคะแคปหน้าจอไว้นะเพื่อไม่ให้คลิปยาวไปนะคะสองสี่สองห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้าห้าหกสองเก้าสองกลับเองนะกลับเองนะเพราะว่าเดี๋ยวที่มันจะเยอะนะคะเดี๋ยวที่มันจะไม่พอเขียนสี่หกหรือสี่เก้าทอฝันชอบนะคะแต่ไม่วงให้นะสี่ห้าห้าสี่นะคะก็กลับกันเอาเองเนาะสี่ห้าห้าสี่นี่ตามตามเลขงวดแล้วมันอยู่ในปิงปองเนี่ยเนี่ยสี่ห้าเห็นไหมคะตามเลขงวดเป๊ะเลยแล้วแต่นะใครชอบเลขศูนย์ก็ดูในนี้เลยค่ะสองศูนย์ศูนย์สอง ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะหากไม่ชอบเลขศูนย์ก็ข้ามไปเลยซื้อตัวกันก็ได้หนึ่งหกหนึ่งเก้าโควิดสิบเก้ากำลังมาแรงนะล็อกแล้วล็อกที่สามแล้วนะคะเจ็ดหกเจ็ดเก้าได้ด้วยนะมาบ่อยนะเจ็ดหกเจ็ดเก้านะคะ ลองดูนะคะส่วนเลขสามตัวเป็นตรงนี้นะคะสองสี่หก สองสี่เก้าก็มาจากเนี้ยค่ะสองสี่หก สองสี่เก้าแล้วก็เป็นห้าสี่หก ห้าสี่หก ห้าสี่เก้านะคะตามนี้นะสองศูนย์หก สองศูนย์เก้ามาจากไหนเปลี่ยนเลขสี่เป็นศูนย์ค่ะสองศูนย์หก สองศูนย์เก้านะคะ ตามนี้นะอ่าอันนี้ทอฝันจะเขียนซ้ำทำไมตรงนี้ต้องเขียนเป็นห้านะคะตรงนี้ต้องเขียนเป็นเลขห้า ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้านะคะแก้ตรงนี้เลยนะคะนะคะเออทอฝันเขียนซ้ำนะคะ แก้เลยนะเพิ่งเห็นนะคะเออ นะตรงนี้เป็นเลขห้านะคะ ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้าส่วนคนชอบสามตัวก็ไปซื้อเอาเองแต่ว่าจะเป็นสามตัวล่างสามตัวล่างหรือสามตัวบนหรือสามตัวหน้าหลงของลอตเตอรี่สามตัวหน้าที่ข้างล่างอะค่ะก็ได้แล้วแต่หรือบางทีไปโผล่สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งนะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ก็อาจจะคนถูกน้อยนอกจากจะมีบางที่ที่รับซื้อนะคะแบบ เทาๆนิดนึงนะอาจจะมีสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งแล้วแต่สามตัวนี้เล่นยากนะถ้าไม่แน่จริงก็ไม่ต้องเล่นนะคะเดี๋ยวจะทุนมันจะเยอะไปนะคะก็เล่นตามที่ชอบอย่าว่าเลขเยอะเพราะทอสวรรค์จัดหมวดหมู่ให้แล้วถ้าชอบศูนย์เล่นช่องนี้นะคะถ้าชอบหกชอบเก้าเล่นช่องนี้นะถ้ามาหกมาเก้าเนี่ยแนะนำเก้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะถ้าชอบเบิ้ลก็แนะนำช่องนี้สองสองห้าห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วแต่ถ้าไม่ชอบสามช่องนี้ก็ซื้อตรงนี้นะคะซื้อข้างนอกทอฝันไม่วงให้นะคะ ไปจับคู่เองแล้วแต่ดวงนะจริงๆทอฝันชอบทุกตัวเลย ถ้าทอฝันเล่นทอฝันก็จะซื้อทุกตัวนะทั้งในและนอกสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วแต่แต่สามตัวไม่เล่นเพราะเล่นยากมากนะไม่รู้จะโผล่สามตัวหน้าสามตัวล่างหรือสามตัวท้ายไม่รู้นะคะแล้วแต่โชคนะคะโอเคแคปไว้นะคะ แคปไว้นะคะแคปไว้นะคะเพชรก้า ให้ตรงๆแม่นๆเลยนะคะลูกงวดนี้งวดที่สี่สิบห้าแล้วสิบหกพฤษภาให้ทุกคนฉลองด้วยนะคะลูกนะเพชรก้ารวยรวยรวยตรงตรงตรงแม่นแม่นแม่นนะคะ